สวัสดีค่ะ มาพบกับนุ่นอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายออนไลน์สาขาประกิตมอเตอร์บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยที่นุ่นจะพามาชมก็คือวิธีการเปิดประตูหลังนะคะ ในรุ่นของ m ิ X Ultimate ระบบเซ็นเซอร์นี้นะคะ จะมีเฉพาะรุ่น m ิ X Ultimate เท่านั้น ซึ่งชื่อเต็มๆเนี่ยเขาเรียกว่า Smart Tailgate นะคะ with Step Sensor หรือว่าเซ็นเซอร์ด้านหลังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการเปิดเนี้ยเปิดยังไงนะคะชมกันเลยค่ะ และสำหรับเซ็นเซอร์นะคะก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ 2 จุดตรงนี้ และในการเปิดประตูหลังเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 step 1. ดับเครื่อง 2. รถต้องล็อก และ 3 กุญแจอยู่ที่ตัวนะคะ จะเป็นแบบนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดกันนะคะอ่ะเดินเข้าไปค่ะ จะมีเสียงติ๊ดแล้วเดินออกมา เปิดแล้วนะคะ เปิดเสร็จหยิบของปึ๊บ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  มีเสียงติ๊ดให้รีบถอยออกมา1ก้าว แล้วก็จะปิดเองอัตโนมัตินะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเคลื่อนไหวอยู่หลังรถอะรถจะไม่ปิดเองนะคะ เซ็นเซอร์ก็จะไม่จับ ประมาณนี้อีกวิธีหนึ่งง่าย ๆนะคะ ก็จะมี นี่ปุ่มตรงนี้ก็คือกด1ทีแล้วก็เปิด ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่อยากใช้เซ็นเซอร์หรืออะไรเงี้ยไม่ทันใจหรืออะไรนะคะเรากดตรงนี้ได้ และก็ปิดด้วยตรงนี้ค่ะ เป็นฟังก์ชันแบบมาตรฐานมากๆ basic มากๆนะคะปึ๊บปิด แบบนี้ ในกรณีที่ เราแบบไม่ได้แบบต้องใช้เซ็นเซอร์นะคะ แล้วก็จากง่ายๆอย่างนี้เอง เพื่อนๆลองไปหัดลองเล่นหรืออะไรอย่างนี้กันดูก็ได้นะคะ และขออยากบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราก็ต้องรู้จังหวะของเขาด้วย เหมือนเราก็บางทีก็อาศัยความเคยชินเนาะถ้าเรารู้จังหวะมันก็จะง่ายนะคะ ถ้าเกิดเราไม่รู้จังหวะมันก็จะได้บ้างไม่ได้บ้างแบบนี้นะคะเอาละค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพจออกรถกับนุ่นด้วยนะคะ Facebook นะ แล้วก็ช่องทาง YouTube ออกรถกับนุ่น Isuzu บ้านโป่งนะคะ รวมถึง TikTok ด้วยค่ะ ฝากติดตามทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นุ่นไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย